แกมาจิไงวะ มามาเว้ย เฮ้ยยัง ใช่ แต่หมอพวกนี้ขาด
เฮ้ยข้าวหนมสลัดอันหรอปะเนี่ย ไอ้หัวยังถ่ายกันนะเท่าไหร่ ไม่ชอบผม อุ้ยเหมือนไฟนี่เลย
อย่างนี้อย่างนี้โอ๊ยแกะไงดีวะ วันเป็นบ้านจริงๆเลยคน เฮ้ยยังไม่ได้ป่ะ ไม่ได้คลาใครอ่ะ เฮ้ยเหมือนเห็นหัวฉันไม่เคยกินแล้วฟัง แล้วใครอ่ะ อันนี้ไม่งคือทรงกัดหอนรวม อันนี้อะไรวะเขามีอะไรฟอลเฮ้ยฟอลลาพี่ยูตะ เอ๊ะกาใครอ่ะใครหรอ อาหารฉันสิใครวะ ใครวะเว้ยแดดดี้จอนนี่ แล้วพี่จอนจ้าละพี่จอนเฮ้ยอะไร เราเกี่ยวแล้วเฮ้ย เอ๊ะเขาแบบรับเสียงด่วน โอ้ยน้องด้วยยองนั่นแหละก็ หาแม่ใช่น้องเลยเนี่ย แล้วแต่ซองเป็นแทน ไม่ใช่แดดดี้อะไรสงสัยจะมาภูเก็ตไงก็เลยเอาแล้วมาข้างกับผมมามีฟัง เออ เฮ้ยยังรอใครนะชื่อค่ะกิจ้าโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำแต่น้องแทงยังไม่ได้อ่ะไอ้ไม่แม่เขาส่งกระแสว่า เต้าแรกอะไรกันไม่ได้เลย เหมือนกันทุนยากหลงลงมาก